ก็เราพบผม Toze Channel ต่อในช่วงที่สามนะครับผมก็เพลงที่สามก็เพลงเพลงก็รักกันแล้วนะครับผมของโดมปกรณ์ลำนะครับผมจากอัลบั้ม Question นะครับผมมาจัดมา จุกแท็กตุกตุกกระตุกกระตุกตุกจุกแท็กตุกตุกกระตุกกระตุกตุกจุกแท็กตุกตุกกระตุกกระตุกตุกจุกแท็กตุกตุกกระตุกกระตุก What's up peck and what's up hey what's up peck ตุกตุกกระตุกกระตุก What's up peck and what's up hey what's up peck ตุกตุกกระตุกกระตุก What's up peck and what's up hey what's up peck ตุกตุกกระตุกกระตุกตุก What's up peck and what's up hey what's up peck ตุกกระตุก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  ก็รักกันแล้วตั้งนั้นเอาใจแค่ไหนฉันก็ไม่หวั่นแต่จะเอาอะไร อยากได้ยังไงก็ต้องทนไว้เพียงแต่เธอบอกมา ไม่มีสิ่งไหนให้เธอขัดรักน่ารักอยู่แต่รู้ไหมว่าใครมันเหนื่อย ก็รักกันละอีกอันนี้อีกแต่จะทำอย่างฉันบ้างได้ปะคิดถึงก็โทรมาฉันไม่อยากโทรไปเพราะฉันเปลืองเมื่อมาคบกันแล้ว กับเองได้ไหมฉันไม่ไปส่งรักน่ารักแต่อยากจะเห็นแก่ตัวสักหน่อยตึงดองดองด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 งโอ้ตัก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  ทำให้เธอมันก็แค่ไหนอดทนให้เธอมันก็แค่ไหนให้เธอมันลองดูไม่ดีมันเรามันลองเปลี่ยนกันดูสักวันมันลองอยู่เฉยๆให้เธอช่วยผ่อนคลายมาลับมาลับกันดูมามาลับมาลับกันดูมามันนวดบีบนวดเฟ้นให้ตัวฉันบ้างไหม มาลับมาลับกันทีเนี่ยมาลับมาลับกันทีเนี่ย ก็รักกันแล้ว ทำให้ฉันบ้างได้ปะก็รักกันนานแล้วขอเพียงแค่นี้เธอคงเข้าใจโอเคอยู่แล้วฉันเองอยากจะพักพักสักหน่อยรักแนวรักแต่อยากให้เธอเอาใจฉันบ้าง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 ฉัน ดอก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 โอ้ตอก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  ทำให้เธอมันแค่ไหนอดทนให้เธอมันก็แค่ไหนให้เธอมาลองทำให้ดีเมื่อเรามันลองเปลี่ยนกันดูสักวันมันลองอยู่เฉยๆให้เธอ